สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ยโสธรานะคะ นี่คือปราสาททองนะ ที่ทุกท่านได้มองเห็นนั่นก็คือคูน้ำคันดินล้อมรอบตัวองค์ปราสาทนะคะ ตัวองค์ปราสาทนั้นก็จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่นะปกคลุมสวยงามดูเป็นร่มรื่นมากเลยจริงๆนะ เป็นไปได้คืออยากให้เขามีต้น ใหญ่เพียงเท่านี้พอ <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องถูกตัดไม่ต้องถูกอะไรนะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างสวย แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ให้ร่มรื่นให้ร่มเงาอย่างมาก แล้วก็เวลาฤดูร้อนขนาดไหนเขาก็สามารถเป็นบังร่มเงาได้อย่างดีเลยนะคะ ดังนั้นเหมือนลักษณะว่าถ้าเขาได้เกิดขึ้นอยู่แถวโบราณสถานเนี่ยก็น่าจะเป็นต้นไม้ ชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นักท่องเที่ยว แล้วก็เป็นการ สร้างบรรยากาศเนาะเป็นมนต์ขลังที่สวยงาม <laughs> ที่มีต้นลักษณะอย่างเงี้ยนะดูแล้วโอ้โหขลังจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะคูน้ำคันดินล้อมรอบตัวองค์ปราสาทนะคะ ตัวองค์ปราสาทนี้จะหันหน้ามาอ่าจะหันหน้ามาด้านทิศตะวันออกนะคะ ตัวปราสาทนี้จะมีทั้งอ่าจะมีทั้งสิ้นอยู่ห้าหลังอยู่ภายในนะคะ แต่สามหลังนั้นระหว่างทิศเหนือไปอ่าทิศเหนือไปใต้นั้นนะคะ จะเป็นที่ตั้งของเทวรูปสำคัญนะคะ ประจำองค์ปราสาทนะคะ แล้วก็มีการขุดค้นได้ตัวบัน ขององค์ปราสาท แล้วก็เทวรูปอื่นๆนะคะ อีกเป็นจำนวนมากนะคะ ที่นี่จึงถือว่าเป็นแหล่งโบราณสถาน แล้วก็เป็นศาสนสถานที่สำคัญของพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเที่ยวด้านในกันนะคะ นะคะ
ต้องสุดปลายเท้าขึ้นจริงเนาะ
ใช่
ยิ่งสูงยิ่งต้องสุด
นี่ แล้วจะเป็นด้านในนี้จะเป็นตัวบันเนาะ หน้าต่างก็มี เป็นปราสาทขนาดเล็กแต่สามารถคนคนเข้ามาได้จริงนะท่านผู้ชม แต่ว่าที่นี่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือทำด้วยอิฐ นะ เป็นอิฐนะคะ ทั้งหมดเลย เนี่ยเป็นอิฐที่ถูกก่อแล้วทั้งหมดนะคะ นะ เป็นอิฐสมัยโบราณจริงๆเลยนะ ที่ถูกการก่อดูซิว่าก่อการแบบมิดชิดมากเลย มิดชิดจริงๆนะ โอเค เมื่อเราเข้ามาสู่ซุ้มโคปุระนะคะ เราก็จะเข้าก็สู่ ประตูชั้นใน นะ ประตูชั้นในนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะเหมือนปราสาทหนองหงส์จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นบรรลัยนะคะ แล้วก็จะเป็น อา อาจารย์คิดว่าไอเนี้ยนะคะ ก็น่าจะเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปเหมือนกัน เพราะว่าอาจารย์เคยไปวัดแขกอินเดีย ที่ประเทศอินเดียนะ ก็จะมีเทวรูปสำคัญประจำอยู่ในที่ตรงนั้นที่เป็นประธานไม่ว่าแต่จะเป็นศิวลึงนะคะ พระนารายณ์ พระพรหมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ด้านซ้ายด้านขวานี้นะคะ ก็มักจะเป็นเทวรูปสำคัญของศาสนาฮินดู บางทีอาจจะเป็นพระแม่ปารวตีหรือพระอินทร์หรือพระยมหรือเทพเจ้าอื่นๆที่เขานำมาแล้วก็ นำมาสักการะบูชาภายในเทวปราสาท ฉะนั้นอาจารย์มีความคิดว่า เอ๊ะ มันก็น่าจะเป็นที่ตั้งของปราสาทด้วย หรืออาจจะเป็นที่ทั้งเก็บเข้าของเครื่องใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ตั้งข้อสมมติฐานนะคะ อันนี้บันที่ถูกขุดได้นะคะ เนี่ยนะ อันนี้บันที่ถูกขุดได้นะ เนี่ยเขาเอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมดูนะ สวยมากเลย เห็นเขาว่ามีอายุถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีไม่รู้ใช่หรือเปล่า เพราะการกำหนด เอ่อ การกำหนด อ่า ปราสาทเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ปีนะคะ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปีหรือ หนึ่งพัน ปีนะ เท่านั้นเองนะคะ แต่ก็มันก็เป็นการสรุปตามสถาปัตยกรรมนะ แต่บางทีมันอาจจะมีมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ อ่า สวยงามมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ อันนี้จะเป็นศิลาแลงเห็นไหม แล้วก็ด้านบนศิลาแลงจะเป็นกำแพงแก้วที่ก่อด้วยอิฐนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสถาปัตยกรรมแบบหนึ่งนะ แต่เราไม่รู้ว่าสูงขึ้นไปกว่านี้นะจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยว ดูนี่สวย โอ้ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวชมอีกคลิปถัดไปนะคะท่านผู้ชม